สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พ้อกันนี่แล้วจ้ากับยายสายหวยลาวเลขเด็ดพารวยค่ะอ่ามันเท่ากับกลับมาพบพ้อกันอีกเช่นเคยนะพี่น้องจ้าเนาะกับแนวทางตัวเลขวันนี้อาศัยกาสิพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะมาเบิ่งแนวทางลาวพัฒนากับพี่น้องจ้ากับสูตรตารางพารวยค่ะ กับสูตรตารางพารวยเนาะงวดประจำวันที่ ยี่สิบสอง ค่ะเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอ่ะก่อนอื่นค่ะก่อนอื่นอาศัยก็ขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ค่ะ แล้วก็สวัสดี เอฟ ซี เก่านำเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดนำเนาะจ้าอ่ะก่อนที่เราจะรับชมแนวทางค่ะ หรือว่าก่อนที่เราจะไปเบิ่งการสรุปผลเนาะเรากะมาฟังคำเตือนกันก่อนคำเตือนคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทาง เป็นเพียงสถิติตัวเลข เป็นแค่สูตรการคำนวณ เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด ชมเพื่อความบันเทิงเฮาฟังคำเตือนแล้วเนาะค่ะเฮาฟังคำเตือนแล้วเดี๋ยวแอดกับสิพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะมาสรุปผลค่ะแนวทางอ่าลาวพัฒนาเนาะค่ะสำหรับสูตรตารางพารวยงวดวันที่สิบเก้าเฮากะมาเบิ่งกันจ้าว่าแนวทางที่แอดให้ไปผลออกมาเขาหรือหลุดเนาะอ่ามาเบิ่งเลขตารางค่ะพี่น้องจ้าอ่ามาเบิ่งผลมาเบิ่งผลก่อน ผลเนาะสี่หนึ่งเก้าห้าสองแปด สี่หนึ่งเก้าห้าสองแปดเนาะอ่ะสายวิ่งรูดอันให้ที่สี่เจ็ดแปด สี่เจ็ดแปดเนาะสำหรับสายวิ่งสายรูด จับวินหรือว่าชุดเต็ม จับวินหรือว่าชุดเต็มเนาะก็จะมีสี่หกแปดศูนย์แล้วก็สอง สี่หกแปดศูนย์แล้วก็สองเนาะอ่ะสำหรับแนวทางเนาะพี่น้องจ้ามาเบิ่งสองอ่ะมาเบิ่งเลขตาราง เลขตารางสี่มาค่ะหนึ่งไม่มีเนาะหนึ่งไม่มีหนึ่งไม่มีหนึ่งไม่มีเก้าหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันเนาะพี่น้องจ๋าสำหรับแนวทางของแอดเนาะแต่ว่าแอดลืมกลับหัวไห้พะนะแอดลืมกลับหัวไห้พี่น้องจ๋าเสียดายหลายหลุดไปค่ะบ่มีเนาะห้ากับบ่มีค่ะสองมาค่ะแปดมาค่ะเนาะเลขตารางแอดพี่น้องจ๋ามีสี่กับสองแปดเนาะมาสองแปดแปดสองสำหรับเลขตารางสองแปดแปดสองสำหรับเลขตารางอ่ะเรามาดูสายเจาะสายเจาะไอจอเดบอเนาะแต่ว่าวิ่งรูดนี่แปดมาแน่ๆจับวินก็มีสองเนาะชุดเต็มมาพี่น้องจ๋าชุดเต็มมาเนาะวิ่งรูดแปดมาสายอ่าจับวินมีสองอ่ะมาเบิ่งสายเจาะของหลักแปดค่ะหลักแปดอะไรแปดแปดแปดศูนย์แล้วก็แปดหกพี่น้องจ๋าแปดแปดแปดศูนย์แปดหกไปบ่ฮอดแปดสองเนาะแต่ว่าชุดเต็มมาสายเจาะหลุดค่ะเสียดายหลายเนาะมาแต่วิ่งแต่รูดกับชุดเต็มเนาะค่ะอ่ะเรามาดูสองตัวล่างสองตัวล่างจะมีสี่หนึ่งกับเก้าห้า สี่หนึ่งวิ่งรูดสี่มาวิ่งรูดสี่มาเลขตารางมีสี่แต่ว่าบ่มีหนึ่งเนาะหลักสี่อาจับให้แค่สี่อ่าสามสามคู่เนาะสี่สี่สี่หกสี่แปดแล้วก็เจ็ดสี่เจ็ดสี่เป็นของหลักเจ็ด กับบ่มีเจ็ดศูนย์คือเก่าพี่น้องจ๋าก็หลุดไปเนาะจ้า อ่ะสำหรับ เก้าห้าห้าเก้า อันนี้ก็หลุดไปเช่นกันเนาะหลักเก้าแอดได้ที่ เจ็ดเก้า แปดเก้า แล้วก็ สี่เก้าแอดได้สี่เก้าเพิ่นมาหาเก้าพี่น้องจ๋า อ่ะสรุปเนาะค่ะสรุปสำหรับแนวทางงวดประจำวันที่สิบเก้าเนาะค่ะเนาะก็อ่าสองแปดแปดสองมาชุดเต็ม มาชุดเต็มเนาะค่ะวิ่งรูดแปดมาสี่มาชุดเต็มมาแปดสองสองแปดสองตัวบนค่ะสายเจาะสองแปดมาอยู่ในชุดสามตัวตรงโต๊ดพี่น้องจ๋าแอดบ่ได้ตัดให้เนาะ อ่ะหลุดไปพี่น้องจ๋าหลุดไปเนาะแอดก็ขออภัยอีกรอบจ้าสำหรับแนวทางวันที่สิบเก้า อ่ะเฮามาตามต่อค่ะกับแนวทางลาวพัฒนาเนาะสำหรับสูตรอ่าตารางพารวยค่ะกับคนมักเลาะหรือว่าแอดสายหวยลาวเลขเด็ดพารวยค่ะ อ่ะเลขตารางสี่เจ็ดแปด ศูนย์สองแล้วก็หก อ่ะสายวิ่งรูดพี่น้องจ้าแอดได้ตัวเดิมเป๊ะเลยสี่เจ็ดแปดค่ะ สี่เจ็ดแปดเลยเนาะพี่น้องเนาะสำหรับสายวิ่งรูด อ่ะเรามาดูจับวินหก แปดศูนย์ สองแล้วก็สี่ จับวินกับตัวเดิมพี่น้องจ้าแค่เปลี่ยนตำแหน่งเนาะแค่เปลี่ยนตำแหน่ง แค่เปลี่ยนตำแหน่งจากงวดวันที่สิบเก้าเนาะค่ะสายวิ่งรูดตัวเดียวกันสี่เจ็ดแปดจับวินตัวเดียวกันแค่เปลี่ยนตำแหน่งบางตำแหน่งเนาะ อ่ะเรามาดู สองตัวบนล่างสองตัวบนล่างแอดให้ที่สี่หก สี่แปด สี่ศูนย์ เจ็ดหก เจ็ดแปด เจ็ดศูนย์ แปดหก แปดแปดแล้วก็แปดศูนย์พี่น้องจ๋า อ่ะชุดเต็มจับได้เลยนะพี่น้องจ๋าทันใดพ่อจะมีทุนเนาะจะตามชุดเต็มแอดได้เลยค่ะก็คือนำสายวิ่งรูดบ่ว่าจะเป็นสี่เจ็ดแปดมาจับคู่กับชุดจับวินที่แอดให้ได้เลยเนาะก็จะได้ที่สี่หก สี่แปด สี่ศูนย์ สี่สองแล้วก็สี่สี่ หลักเจ็ดก็จะได้เจ็ดหก เจ็ดแปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดสองแล้วก็เจ็ดสี่ หลักแปดเช่นกันพี่น้องจ๋าแปดหก แปดแปด แปดศูนย์ แปดสอง แปดสี่เนาะ อ่าถ้าไผมักเบิ่นพี่น้องจ๋าถ้าไผมักเบิ่นเนาะ เบิ่นงวดนี้ก็จะเป็น สี่สี่ค่ะกับแปดแปดเนาะ สี่สี่กับแปดแปดถ้าไผมักเบิ่นเนาะพี่น้องจ๋า อ่ะเรามาดูสามตัวตรงโต๊ด หกสี่สอง หกเจ็ดศูนย์ สองหกแปด เจ็ดศูนย์สอง หกสี่ศูนย์ สองศูนย์เจ็ด อ่ะ อย่าลืมไปกลับทุกครั้งค่ะอย่าลืมไปกลับทุกครั้ง แล้วก็แนวทางของแอดเนาะก็คือหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกัน หกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันเนาะค่ะ อ่า เรามาดูตัวเจาะตัวเน้นตัวแต้มสีค่ะเรามาดูตัวเจาะตัวเน้นตัวแต้มสีเนาะค่ะว่าแอดจะได้ตัวใดแน่เนาะค่ะเนาะ อ่าสี่หกเจ็ดหกแล้วก็แปดหกเนาะ วันนี้แอดให้อ่าเน้นลักหกเนาะค่ะพี่น้องจ๋าลักหก อ่าหรือว่าจะเป็นสี่เก้า เจ็ดเก้าแล้วก็แปดเก้า อ่ามาหกกระจับหกเนาะค่ะพี่น้องจ๋ามาเก้ากระจับเก้ามาทั้งสองจับทั้งสองบ่มักบ่ชอบเลื่อนผ่านเนาะค่ะแนวทางหวยแนวทางตัวเลขเป็นแค่สูตรการคำนวณเพราะฉะนั้นมีเขามีหลุดเนาะ อ่าสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะค่ะท่านใดสนใจเข้ากลุ่มแนวทางก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามได้พี่น้องจ้า ไอ ดี ไลน์ค่ะ เอส เอ วาย หกหกหกเก้า เอส เอ วาย หกหกหกเก้า เนาะแอดก็มีสองกลุ่มพี่น้องจ้ามีกลุ่มฟรีแล้วก็ วี ไอ พี เนาะค่ะเนาะมักกลุ่มไหนก็แอด ไลน์เข้ามาสอบถามได้เนาะจ้า อ่าสำหรับคลิปนี้ก็จะขอตัวลาแล้วจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ